สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ
ออมกระทาพวก มาก
ตอนนี้ก็
ไว้จะออม
มาดูคุณลุง
มื้ออื่น มื้ออื่นก็ออม
กับ เพื่อนทำอาหารนะคะ
เรียนห้อง
ตอนนี้ ทำมีได้ข่าวว่ามีจะมีย่างเนื้อด้วย
อย่าง
แล้วก็มีลาบมีต้มใช่ไหมมีแกง
ลาบนี่ลาบกับเนื้อเนาะ
นะคะ ก็
เพราะว่าจะ
วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ
อยากคั่วสุกก็คั่วใช่ไหม
มีงานสัมมนาแต่ว่าแต่ว่ามีพิเศษนะคะ
ดิบไป
มีมีหลายท่านที่เกิดในเดือนสิงหาคมก็เลยมา
นี่นะที่สุกแล้วล่ะผมว่า
รวมพลกันตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ
อันนี้เอาออกมาหั่นในแล้วกัน
ก็พี่น้องกำลังจะ
เอาเบิด
เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เอามาทำการหั่นนะคะ จะต้องมาหั่น
เอาออกเอาลง
เพื่อที่จะเอาไปขึ้นโต๊ะอาหาร อุ๊ย ระวังค่ะ
คนบ่บ่มักตัวนี้ให้เนาะ
อุ๊ย คุณลุง ตรงตรงตรงนี้มันยังไม่สุกนี่คะเนี่ย
คนบ่มัก
ใช่ไหม
ก็ ย่างอยู่นี่นะมันกำลังย่าง
เอ อ มันต้องสุกก่อนนะ
สวยๆหอมๆหอมๆ
คือย่างไปเรื่อยๆ
คะ
ควันเกิน
อะนะ
เออเนาะ มันยังไม่สุกอ้าว
หอม
ระวังเลย
<laughs> ใจหายใจคว่ำเลยเด้อ
อร่อยมากไม่มีกลิ่น
ตกลงมานี่มันก็
คือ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 แน่นแต่บัด
โอ้โห
ห้าอีหยัง
ฮะ
เดี๋ยว
ระวังนะคะมันจะไอ้นั่น
อันนั้นนั้นมันมันระวังมันตกปุกลงนั่นน่ะ เอามาย่างตัวนี้บ่
ไปงัดอีหยัง
เนี่ย อันนี้อ่ะ
ตัดเอา
อันนี้ต้องโดนไฟด้วยนะคะ เนี่ยมันมันแดงแดง
เออได้
เออเออ
ครับเออโดนอยู่
พักกันนะ
จริงๆกันนี่นะขีบไว้เนาะ
แม่นบ่มันแก่กันบ่
มีคนดูได้
ดองครับ ลาบคั่ว
<laughs>
ลาบคั่วแซ่บๆครับอร่อย
แบบนี้เนาะ
คือคือทำอาหารเก่งแท้ท่านผอ
อย่างก็มีตัวนี่นะมีแนวหักบ่หา
เห็นทำอาหารตลอดเลยเมื่อคืนนี้เสียดายไม่ได้มา
หาแนวมาหักมันนะ มีลวดบ่
อ่า กินแกงอ่อม กินแกงแคกบ อืม
นั่นนั่นนั่นตัวนั้นตัด
โอ้โห
มามารอบนี้เขากำหนดให้ทำอาหาร
เออ อีหลีป่ะ
เดี๋ยวแม่ไม้ตัวนี้เนาะตัวนี้ผ่าเป็นลีกเป็นลีกตัดตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้น
หาแล้วเด้อ
บ่
เอาไปห่มห่มกัน
ลืมค่ะ
น้ำกัน
ฮะ
มันเหนือหัว
ว่า
ไม่นะ
นี่ว่าตัวนี้
เออ
ลืมค่ะ
ทำไมลืมข่าวล่ะจ๊ะ ลืมข่าวก็แปลว่ามันไม่ข่าวใช่ไหม โอ้โห
เปลี่ยนมาเป็นดิบๆคือกันเลย
เออ ลืมข่าวนี่แสดงว่ามันไม่ข่าวสินะ โอ้โห
เบิ่งนี่ให้แม่ได้อยู่บ่
ยังกำลังจะทำ
เบิ่งนี่ให้แม่ได้บ่แม่สิไปเอาเนื้อเข้าตู้เย็น
กำลังจะทำซุป
โอ้โห ยุย ซี่โครงซี่โครง
ต้ม
<laughs> นึกถึงเพลงนั้นเท่านั้นเองเลยเห็นซี่โครงแหม
ฮะโอ้ยของหวานเด้อ
มี จิ้มจุ่มเหมือนรอบเลิก
นี่นี่นี่มันไล่ไล่แบบงามเลยนี่ เป็นเศษเป็นเศษ เฮ็ดจิ้มจุ่มมันเป็นตาแซ่บ
โอ้โห มาดูพี่ปอยทำอะไร นะกำลังย่างกำลังย่างเตาเล็กนะคะ
ซิมพร้อม
เออกินไปน้ำย่างไปน้ำเพิ่นว่ะ อือหือ วันนี้ก็มีพิเศษนะคะ เราก็เลย
ไปล้างผักให้แม่ ผักอยู่ในอ่านเด้อ
ฟังน้ำบุญ
หาคงบ่จริงสวัสดีค่ะอาจารย์
ทิ้งสาวให้วาวุ่น
ใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุน
มาทำไมเนี่ย
สัญญาเมื่อคราวก่อนนั้น
สวยขยี้ใจ <laughs> เอาไปนู่นแล้ว
เหลือ
ไอ้นั่นไม่มาเหรอ
อย่างนี้นะครับ สามเล่มนี้จะเป็นพ่อละพิน ท่านศาสตราจารย์ทวีปแล้วผมจะเป่าวันนี้นอกจากนั้นเราแบ่งกันมาสองอันนี้นะครับทีมทีม มามามาพร้อมกันครับอาจารย์ทวีปมาที่นี่อาจารย์ทวี สามคนอยู่ตรงเค้กตรงกลางนะครับมามาลูกนะ มาอยู่นี่คนนึงนี่ก็ได้ มีอีกไหมครับคุณปอง คุณปองมาว่างก่อนมา วางก่อนวางก่อน
เดี๋ยวให้อาจารย์
ปองกับภรรยา นะครับ นี่ก็สามนี่ก็สามคนพอดี เราก็สามกันตรงกลางเนาะ อ่า อ่าอยู่อยู่นี่ก็ได้ครับพอสามนี่ก็สามคือกันเออสองสามเนาะ เดี๋ยวนะครับเราจะเป่าเค้กพร้อมกันสำหรับผู้ที่เกิดเดือนสิงหาครับ ครับจ้ะ
One two three
แล้วก็ พี่น้องครับขอมีดมาหน่อยมีดสักอันหน่อยครับ เพราะว่าจะเป็นทางการจะให้สาม
ก็มีจะมีท่านเลือก
นี้แหละตัดเฉยๆนะครับเดี๋ยวแบ่งลูกหลานที่บัวบานจะกลับลูกหลานก็จะได้กินด้วยเนาะแบ่งกันกินนะครับ เออเพราะว่าเราก็คิดถึงทุกคนนะครับ งานเรายังไม่เลิกนะครับมาไปนั่งอีกแล้วแต่ว่าเราก็ อาจจะแบ่งเค้กให้ลูกหลานที่จะกลับก่อนนะพวกเราอาจจะรออีกแป๊บนึงก็ได้เนาะ อ่า
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยว
เค้กก่อนนะคะ
ตัวแทนครับ นะเดี๋ยวไปเอามีดเจ้าบาทก่อนครับ
มันไม่หมดเนาะ ไม่หมดกัน กล่องข่อยมันบ่หมดกัน
ทานแล้วบอกนะครับทานแล้วบอกนะครับเราจะได้ดำเนินการ
กล้องของดิฉันมันได้ไม่หมดไม่เป็นไร
โอเคไหมครับ
ไม่เป็นไร
โอเคครับ พอละพิน เราสามคนเราสามคนจะ อ่า อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพลิกพลิกพลิก
โอเคตัดลงมุดเลยมากบัดนี้ให้จานทวี อ่ามามาจัดน้ำเล่าอีก
ทำดาวทำดาวเงยหน้ากินแน่
ให้ลงเค้กหน่อยลงเค้กหน่อย
นี่จะได้บาท
ครับเอาละครับ ทีนี้พี่น้องครับขอตัดก้อนนี้แจกพี่น้องที่จะเดินทางนะตัดตัดนะ มา อ่ะโอเค โอเค โอเคครับอ่ะพี่ผู้พันมาที่นี่
อาจารย์ทวีทางนี้ค่ะอาจารย์ทวีอาจารย์ทวีเชิญทางนี้ค่ะ
ครับอาจารย์ทวี มา แล้วก็อีกสองสามท่าน